ถ่ายรูปเหรอจอดไหมอ่ะ
จอดตรงไหนอ่ะ
อืมน่าสนใจน่าสนใจมาก
เขาจอดไปแล้ว
นี่คือ Japan Trip สองพันยี่สิบสาม วันที่ สี่ หลังจากที่เมื่อวานเราเที่ยวในคุมาโมโตะ แล้วก็ขับรถประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งมาที่โออิตะ แล้วก็ได้ นอนพักหนึ่งคืนที่โออิตะค่ะ ตอนเช้าเราก็ได้ไปทำการซักผ้าที่ร้านซักอบ ของญี่ปุ่นด้วยค่ะ
เขาก็ไม่เห็นมีรั้วบ้านเลย
หลังจากนี้จะเป็นการขับรถชมบรรยากาศในเมืองในแถบต่างจังหวัดของจังหวัดโออิตะค่ะ ก็จะมีคนเดินแล้วก็ถนนมันก็จะเป็นซอยมันจะซอกแซกนิดหน่อย แล้วก็เหมือนแบบเราก็เดินเราก็ขับ รถไปเรื่อยๆแล้วก็พบกับเหมือนเป็นย่านการค้าที่นักท่องเที่ยวชอบมากันนะคะ เราก็ไม่ได้ลงไปเดินนะคะ เราก็ขับรถ วนค่ะ เพราะข้างนอกหนาวอย่างที่บอกตอนนี้เป็นหน้าหนาวนะคะ มันก็หนาวมากก็เลยขับรถวนดูแล้วกันว่าเขาขายอะไรกันบ้าง
เนี่ยถนนเป็นน้ำแข็งเนี่ย
หลังจากนั้นเราก็เดินทางออกมาจากเปปปุโออิตะเพื่อที่จะไปต่อที่ที่พักที่ต่อไปของเราในโออิตะเหมือนกันค่ะ โดยที่ทางที่เราเลือกไปเนี่ยจะเป็นทาง ลัดเลาะไปตามภูเขาแนวภูเขา โดยที่ตัวถนนเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ ตัวถนนมันจะมี มันจะมีเหมือนเส้นเป็นร่อง เพื่อที่จะป้องกันให้รถไม่ลื่นไถลไป เพราะว่าบนพื้นถนนเนี่ยยังเป็นน้ำแข็งอยู่ ตัวของ น้ำแข็งเนี่ยมันยังไม่หนามาก ยังไม่เยอะมาก เราก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่โซ่คล้องล้อ แต่มันก็ยังลื่นอยู่ดีอะค่ะ แต่มันก็ มันก็เป็นภาพที่สวยงามนะคะ เพราะว่าภูเขาเนี่ยยังเป็นสีเหลืองทองด้วยความที่ว่า หิมะเพิ่งตกไปเมื่อเดือนที่แล้วหรือต้นเดือนนี้เองค่ะ แล้วก็ยังมีหิมะเหลือหลงเหลืออยู่เพื่อตัดสีขาวกับสีน้ำตาลเหลือง สวยงามมากค่ะ หลังจากที่ขับรถมานานกว่าชั่วโมงครึ่งเราก็เริ่มเข้าเมืองกันค่ะ การเข้าเมืองนี้เป็นสัญญาณว่าเราใกล้ถึงที่พักของเรามากแล้ว เราเข้าเมืองมาเรื่อยๆแล้วพบว่าเมืองนี้ชื่อว่า คิตสึกิ ในจังหวัดโออิตะค่ะ แล้วเราก็มาถึงที่พักของเรา จะเห็นทางด้านซ้ายมือเป็น เป็นตึก ซึ่งข้างล่างเนี่ยเป็นร้านข้าวปั้นในตอนเช้า และเป็นบาร์ในตอนกลางคืนนะคะ เราจะพักที่ชั้นสองของร้านนี้ในคืนนี้ ซึ่งที่นี่ถูกเรียกว่าเนินชิโอยาโนะซากะค่ะ แล้วเนินข้างๆที่มัน slope ขึ้นไปข้างๆร้านนะคะ มันเป็นทางเดินที่ข้างบนจะเป็นปราสาทหรือเป็นคฤหาสน์อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ เป็นเหมือน museum ให้เราเข้าไปได้ในตอนเช้า เราไปดึกแล้วก็เลยเข้าไปไม่ได้นะคะ ก็ถ่ายภาพบรรยากาศให้ดู